สภาพอากาศและการกินเหยื่อของปลาน้ำจืด หลายๆ ครั้งที่นักตกปลามักพบเจอกับเหตุการณ์วันนี้ปลากินดี อีกวันปลาไม่กินเลย ทั้งที่หมายก็หมายเดิม เหยื่อก็เหยื่อเดิม แต่ปลาหาย นักตกปลาอาจไม่ได้สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ อุณหภูมิของน้ำในแต่ละครั้ง แล้วสภาพอากาศ อุณหภูมิของน้ำนั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเข้ากินเหยื่อของปลาได้เช่นไร หากเราสังเกตดูดีๆ ในช่วงสภาพอากาศที่แตกต่าง อากาศร้อน หนาว ครึ้ม ฝนตกปรอยๆ ฝนตกแรง ลม น้ำมีคลื่น หรืออากาศดี มีผลต่างกันแน่นอน ทั้งต่อคนและต่อปลา อุณหภูมิของน้ำ สิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่นักตกปลาควรทราบ หากต้องการตกปลาให้ได้ตัว ก็คืออุณหภูมิของน้ำนั่นเอง ปลาจะกระตือรือร้นมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะกินเหยื่อดี เมื่ออุณหภูมิของน้ำอยู่ในช่วงที่พวกมันต้องการ ซึ่งช่วงอุณหภูมินี้ยังแตกต่างกันไปตามแต่ละสายพันธุ์ปลาอีกด้วย ดังจะเห็นได้ว่า เวลาฝนตก ปลาเกล็ดมักจะกินห่างตัวหรือไม่กินเลย แต่ปลาหนังอย่างปลากด ปลาแขยง สวายสายู กลับเข้ากินเหยื่อดี ปลาในน้ำจืดทุกสายพันธุ์เป็นสัตว์เลือดเย็น ไม่สามารถรักษาอุณหภูมิร่างกายให้คงที่ได้เหมือนอย่างมนุษย์และสัตว์เลือดอุ่นอื่นๆ อุณหภูมิภายในร่างกายและการทำงานของร่างกาย จึงได้รับอิทธิพลจากอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อช่วงเวลากินอาหาร ปริมาณอาหาร และระดับกิจกรรมโดยรวมของปลา ช่วงเวลาที่ปลากินดี ช่วงเวลาที่ปลากินดีนั้น โดยมากสภาพอากาศวันนั้นก็ต้องดี ไม่มีฟ้าฝนลมแรง เช่นตั้งแต่ช่วงเช้า หกโมงไปจนถึงสายๆประมาณ สิบโมง จากนั้นเมื่ออากาศเริ่มร้อน ปลาก็จะเริ่มห่างตัวและเงียบไป และจะเริ่มหิวเริ่มกินอีก ประมาณ สามโมงเป็นต้นไป จนเริ่มหมดแสงก็จะค่อยเงียบหาย อันนี้คือในกรณีหมายโล่งโดนแสงแดดปกติ แต่บางหมายที่เป็นหุบอ่าว อากาศไม่ร้อนมาก ปลาก็กินดีทั้งวัน แล้วกลางคืน ปลากินไหม ก็ต้องบอกว่ากินแน่นอน ปลาหลายๆชนิดนั้นออกหากินในเวลากลางคืน หากสภาพอากาศดี ไม่มีลมฝน ก็มีโอกาสได้ตัวแน่นอน โดยช่วงเวลาเหล่านี้เป็นช่วงเวลากินดีพื้นฐานของทั้งปลาหน้าดินและปลานักล่า ฤดูกาล ฤดูกาลของประเทศไทยนั้น โดยทั่วๆไปก็สามารถแบ่งออกได้เป็นสามฤดูดังนี้ หนึ่ง ฤดูร้อน ระหว่างกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนพฤษภาคม สอง ฤดูฝน ระหว่างกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคม สาม ฤดูหนาว ระหว่างกลางเดือนตุลาคมไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ จะบอกว่าปลากินดีกินไม่ดีฤดูไหนก็คงฟันธงไม่ได้ เพราะการกินเหยื่อของปลาแต่ละชนิดก็มีช่วงเวลาที่แตกต่างกันไป อีกทั้งฤดูกาลก็แปรผันไปจากเดิมมาก ฤดูร้อนเป็นช่วงที่ถือได้ว่าปลากินดีทั้งปลาหน้าดินและปลานักล่า เพราะแหล่งน้ำนั้นจะลดลงมากในช่วงฤดูนี้ ส่งผลให้ปลาไปรวมกันในตำแหน่งที่มีน้ำกันมากส่วนปลานักล่านั้นอาหารในธรรมชาติในช่วงนี้จะมีน้อย พอมีอะไรผ่านหน้าก็รีบเข้ากัดทันที แต่อุปสรรคสำคัญสำหรับนักตกปลาก็คือความร้อนจากแดดที่แผดเผาเรานั่นเอง การตกตามแหล่งไม้ที่มีร่มเงาจึงช่วยได้ เช่นตามใต้ต้นไม้ ใต้สะพานเป็นต้น ฤดูฝน ฤดูฝนนั้นเป็นช่วงที่ปลาจับคู่ผสมพันธุ์ โดยเฉพาะช่วงน้ำหลากน้ำแดง จะอยู่ระหว่างช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม ซึ่งจะมีแหล่งอาหารจากธรรมชาติมากับน้ำ ให้ปลาได้เข้ากินอย่างบ้าคลั่ง เพื่อเตรียมตัวเพิ่มพลังงานในการจับคู่ผสมพันธุ์ต่อไป ช่วงน้ำแดงจึงตกปลาบางชนิดได้ดี เช่นปลากด ขยง สวาย สายู ปลาเพาะปลายาง ปลากระทิง เป็นต้นแต่หลังจากนั้นเมื่อมันจับคู่ผสมพันธุ์ก็จะไม่ค่อยสนใจอาหารเท่าไหร่แล้ว การตีเหยื่อปลอมช่วงหน้าฝนนี้นั้น ช่วงฝนปรอยๆยังเป็นช่วงนาทีทอง หากเลือกแหล่งไม้และสภาพอากาศที่เหมาะสมณวันนั้นๆแต่หากฝนตกหนัก น้ำขุ่นปลานักล่าก็ไม่ค่อยจะเข้ากัดสักเท่าใด โดยปัญหาสำหรับนักตกปลาไม่ว่าจะตีเหยื่อปลอมหรือหน้าดิน คือสภาพน้ำที่เปลี่ยนแปลง น้ำขุ่นหรือบางพื้นที่ได้ชะล้างสารเคมีการเกษตร ลงมาปลาหนีหายหมด หรือไม่ก็ปลาไม่ค่อยสนใจเหยื่อปลอม เพราะปลาเหยื่อในธรรมชาติช่วงนี้เยอะขึ้นมาเล่นน้ำใหม่กันเต็มไปหมดเหยื่อปลอมจึงอาจจะได้ห่างๆตัว ก็อาจปรับเปลี่ยนเป็นเหยื่อจริงไปจัดการแทน ช่วงปลายฝนต้นหนาวจะเป็นช่วงที่ปลากินเหยื่ออย่างบ้าคลั่งอีกครั้งหนึ่ง เพราะต้องสะสมพลังงานไว้ในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะเข้ามาเยือนนั่นเอง ฤดูหนาว ฤดูหนาวถือเป็นช่วงเวลาที่นักตกปลาบ่นกันมากที่สุดเกี่ยวกับการกินเหยื่อยากของปลา โดยมากจะเป็นสายหน้าดิน เพราะอะไรกัน ก็เพราะว่าปลาซึ่งเป็นสัตว์เลือดเย็นจะเคลื่อนไหวตัวได้น้อยที่อุณหภูมิต่ำเพราะอากาศเย็นจะทำให้การไหลเวียนเลือดช้า เลือดซึ่งทำหน้าที่แลกเปลี่ยนออกซิเจน เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเพื่อให้กำลังงานกับกล้ามเนื้อกลายเป็นพลังงานในการเคลื่อนที่ของมัน เมื่อการเคลื่อนที่ที่ช้าลง การใช้พลังงานน้อยลง ส่งผลให้การเผาผลาญอาหารน้อยลงเช่นกัน ความอยากอาหารจึงน้อยลงตามไปด้วย นอกจากนี้เส้นประสาทรับรู้แยกแยะกลิ่นที่ปลายหนวดหรือเส้นประสาทการรับรู้ข้างลำตัวที่ใช้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนและเส้นประสาทในตาที่ใช้ในการมองเห็นก็ยังด้อยประสิทธิภาพลงไปด้วย เพราะการไหลเวียนของเลือดไม่ดีนั่นเอง ในหน้าหนาวตอนเช้าๆเราจึงมักจะเห็นปลา ขึ้นมาลอยตัวนิ่งๆเพื่อรับเอาความร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อให้การไหลเวียนเลือดในร่างกายดีขึ้นดังนั้นกิจกรรมต่างๆของปลาในฤดูหนาวจึงเริ่มช้ากว่าปกติเมื่อเทียบกับฤดูร้อนนั่นก็แสดงให้เห็นได้ว่าหน้าหนาวปลาก็ยังกินเหยื่อแต่จะช้าหรือน้อยกว่าที่เคยได้ปกติแต่ถ้าวันนั้นแดดดีก็อาจมีลุ้นได้เหมือนกันสรุปแล้วก็คือปลานั้นกินเหยื่อทุกฤดูกาลมากน้อยแตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมสภาพอากาศระดับน้ำอุณหภูมิของน้ำในแต่ละวันดังนั้นสภาพอากาศระดับน้ำการเลือกหมายเลือกเหยื่อที่เหมาะสมจะช่วยให้นักตกปลามีโอกาสได้ตัวเพิ่มขึ้นซึ่งจริงๆแล้วนั้นไม่ว่าจะฤดูไหนสภาพอากาศอย่างไรนักตกปลาหลายๆท่านก็ขอแค่ได้ถือคันเบ็ดออกไปก็สุขใจแล้วใช่ไหมครับขอให้มันหมานเฮงๆทุกฤดูกาลก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่งร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอมและอุปกรณ์ตกปลาต่างๆทั้งปลีกและส่งทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับสวัสดีครับ